โอเค สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนดึกๆนะคะ วันนี้ก็ประมาณตีห้าเนาะตีห้า ของวันอาทิตย์นะคะ อาทิตย์ที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยมันกันยายนเนาะ ยังมีเดือนแปดอยู่ ศูนย์เก้าเนาะศูนย์เก้าตัวหนังสืออ่ะ อ่ะมาพบกับแนวทางหุ้นมัดรวมของแอดนะคะ เดี๋ยวแอดทำให้แล้วแอดไปจุดธูปให้เนาะเมื่อวานปังมากค่ะหน่อยนะ อ่ะส่วนรัฐบาลไทยตอนแอดจุดรัฐบาลไทยได้หกเจ็ดแปดนะคะแอดให้แต่ในกลุ่มนะ วันนั้นแอดเป็นยุ่งๆแอดก็เลยไม่ลงให้นะคะ ที่จุดธูปรัฐบาลไทย หกเจ็ดแปดนะคะอ่ะเมื่อวานจุดได้แปดศูนย์สามหรือสามศูนย์แปดเนาะก็มาเอาขาหน่อยนะอ่านานๆทีจุดเขาก็จะปังหน่อยนะคะโอเคเรามาดูหุ้นมัดรวมวันนี้นะคะ หุ้นมัดรวมตัวเด่นก็คือ เก้าหนึ่งสี่แปดสามเก้า วิ่งรูดสองกับห้านะคะอ้าว ทำไมไม่มีสองอ่ะ อ๋อแอดใส่ เบอร์ละ เอาใหม่ตัวเด่นตัวเด่นเอาใหม่ แอดเปลแนวทางตัวอื่นมาลง อ่ะ ตัวเด่นนะคะก็จะมีสองห้า สองห้าก็จะมีหนึ่ง มีศูนย์มีเก้านะคะมีเก้า หนึ่งสองห้าศูนย์อ่ามีตัวไหนอีกบ้าง หก ไม่มีเนาะ ก็จะมีสามตัวเด่น อืมประมาณนี้นะคะตัวเด่น โอเคจับวินในตารางก็จะมีสี่สองสองสี่ อ่าสองสามสามสองสี่ห้าห้าสี่ อืมดูตัวผิดมั้งเนี่ย ตัวเด่นสี่นะคะทุกคนอืม สี่ห้าห้าสี่ห้าเก้าเก้าห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วก็เก้าศูนย์ศูนย์เก้านะคะเบิ้ลก็จะมีหนึ่งหนึ่งเก้าเก้าตัวเจาะก็จะมีสี่สองสองสี่ สองสามสามสองห้าเก้าเก้าสี่ห้าห้าสี่นะคะแล้วก็ห้าเก้าเก้าห้าก็น่าจะมา อืมตัวนี้นะคะแล้วก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะคะ ห้าสี่สี่ห้าไม่น่าจะตัวเจาะ แอดเริ่มเบอร์นะคะทุกคนขออภัยด้วยนะ อืม หนึ่งสองสองหนึ่งนะคะตัวเจาะ หนึ่งสองหนึ่งศูนย์ โอเคค่ะเหมือนเดิมจ้ะหรือใครจะวิ่งรูด จับวินในตารางนะคะจับวินในตารางก็ได้นะคะสามตัวสองตัวจับเลย อ่าแล้วก็วิ่งรูดสองกับห้านะคะ ฟันสองรอบเช้าฟันห้ารอบบ่ายหรือใครจะฟันทั้งสองทั้งห้าทั้งสองรอบเลยก็ได้นะคะทุกคน โอเคค่ะโชคดีกันทุกคนนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรวยทรัพย์กันทุกคนเด้อไปแล้วจ้า